ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พบกับนางเอกผู้นำทีมงาน น้องน้ำเพชรเนกราบนางเอกปริญญาตรีสาขาวิศวโยธาของมรังสิตนางเอกผู้พี่ของพระเอกศรราม คืนนี้รับบทเป็นสาวชาวป่า นามว่าอรัญญาครับพี่น้อง
ชีวิตของหญิง อรัญญา ไม่รู้เกิดมาแบบไหน ไม่รู้ พ่อแม่เป็นใคร ไม่รู้พ่อแม่เป็นใคร ไม่อยู่ ในไพร เขาเขียว เกิดมาไม่มี คน เหรอ เกิดมา ไม่มี คน เลี้ยงได้ยินแต่เสียง รับรอง ได้ยินเสียงปู่ เธอกูกอง เข้ามาคอง มาเกี่ยว ได้ยินแต่เพียง เสียงปู่ ก็เหมือน ฉันอยู่ คนเดียว ชีวิตของอรัญญา ตั้งแต่ที่อรัญญาจำความได้ ก็มีแต่เพียงพ่อปู่สิงห์ไพรที่อยู่ในถ้ำ ที่ท่านเลี้ยงดูอรัญญามาตั้งแต่เล็กจนโต พ่อปู่ ได้ทำนายชะตาชีวิตของอรัญญา ว่าอรัญญาคนนี้จะมีเนื้อคู่ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านเจ้าของรางวัลนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
พี่สาวด้วยนะคะ จำได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณขอเวลานิดนึงครับพี่น้อง รางวัลนะครับที่มอบให้กับน้องน้ำเพชรครับกราบขอบคุณอย่างสูงเลย
นะคะ
ขอบคุณนะครับขอเวลากันนิดหนึ่งครับพี่น้อง นี่คือกำลังใจนะครับที่พี่น้องมอบให้กับศิลปินของ
ปู่ที่สั่งย้ำเอาไว้ หากแม้ว่าวันใด ที่อรัญญา ได้ประสิทธิ์นอกใจไปมีหญิงอื่น เมื่อถึงวันนั้น ชีวิตของอรัญญา ก็จะต้องมีอันเป็นไป อรัญญาก็เฝ้าแต่ภาวนา หากแม้ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เรื่องร้ายๆกลับกลายเป็นดีด้วยเถิด ทุกวันนี้ เป็นหน้าที่ของอรัญญา ที่จะต้องออกป่าหาผลไม้มาถวายให้กับพ่อปู่สิงห์ไพร วันนี้ก็ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวอรัญญาจะรีบไปและจะรีบกลับ ฝากเสียงสำเนียงอ่อนหวาน กราบกรานเป็นแฟนไว้ก่อน น้ำเพชรมาขอ วอน น้ำเพชรมาขอ วอนอย่าลืมเสียงอ่อนเสียก่อน นะแฟน ขอบคุณเจ้าภาพใจดี ไมตรี ท่านมีเนืองแน่น ไกลไกล หาไปต่างแดนไกล ไกล หาไปต่างแดนอย่าลืมนะแฟนศรรามน้ำเพชร
ขอบคุณ เจ้าของรางวัลอีกครั้งหนึ่งครับชมการแสดงกันต่อไป